สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง แม่ใหญ่อึ่งพาเพลินครับ วันนี้เราจะไปรีวิว อาคารเรียนกันนะครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อาคารไพพยอมนะคะ อาคารไพพยอม สภาพอาคารก็ ยังดูดีนะคะ3ชั้น เราก็จะไปดูอาคาร หลังใหม่กันต่อ อันนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนชั่วคราวนะคะอาคารเรียนชั่วคราว อาคารเรียนชั่วคราวนะคะ ค่ะ นี่ก็อีกอาคารหลังหนึ่งนะคะ นี่ก็สร้างมานานแล้ว ค่ะคุณครูก็สวยนะคะคุณครูสวยค่ะนักเรียนก็น่ารักค่ะ ค่ะ อันนี้อาคารกอนะคะอาคารเรียน อาคารกอ สภาพโรงเรียนเมืองแคนวิทยาคมเราก็พัฒนาขึ้นเยอะ นี่จะหลังเก่าสุด หลังนี้จะสร้างขึ้น ก่อนเพื่อน สภาพบรรยากาศก็ร่มรื่น ก็ขอยินดีต้อนรับ ท่านผู้จะมาเข้าชม สถาน ศึกษาของเรานะคะ ก็ขอฝากช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ